สวัสดีท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องบลูล็อคขังดวลแข้ง Arc Neo Egoist League 219 เมื่อคุนิอามิสามารถแย่งลูกจากเนสมาได้เนสตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาโถเว้ยไอเวรมนุษย์กล้ามนี่ส่วนเซนโดที่เห็นแบบนี้เนี่ยเซนโดก็รีบพูดออกมาทุกคนระวังการยิงลูกระยะกลางของหมอนี่ไว้และจากนั้นคุนิอามิเนี่ยก็ได้พยายามในการเลี้ยงเข้าแดนหน้าตันมาที่อิซึงิอิซึงิตอนนี้เนี่ยกำลังวิเคราะห์เกมตัวของคุนิอามิตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามในการทำประตูด้วยตัวคนเดียวด้วยความสามารถของหมอนี่แล้วหมอนี่เนี่ยไม่สามารถทำได้แต่หมอนี่เนี่ยคงไม่กล้าส่งลูกแน่เพราะว่าตอนนี้ตัวของหมอนี่เนี่ยต้องพยายามในการฝ่ายอีก3คนเพื่อสามารถทำประตูได้และการที่คุนิอามิสามารถทำประตูได้เลยคือเราต้องพยายามช่วยหมอนี่เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีนี้ตัวของคุนิอามินะต้องพยายามในการยิงลูกหน้าประตูแน่และถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นตัวเราจะแย่งลูกมาเรารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ที่ต้องทำอยู่นะคืออะไรตัวเราตอนนี้นะเห็นทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วแต่ว่า ตัวของนิโกะเองก็เช่นกันและก็ตัดมาหาฝั่งของนิโกะนิโกะตอนนี้เนี่ยกำลังจ้องมาหาอิซึงิ อย่าได้พลาด การติดตามอิซึงิคุงซึ่งตัวของนิโกะตอนนี้เนี่ยกำลังใช้เมตาวิชั่นสุดยอดเลยนี่คือเมตาวิชั่นงั้นสินะ ความสามารถนี่มันเป็นการมองเห็นทั้งสนามแทนที่เราน่ะจะโฟกัสแค่บอลแต่ว่าในตอนนี้ตัวเราน่ะสามารถนำทุกอย่างเข้ามาคำนวณได้และแถมอิซึงิคุงตอนนี้คงพยายามจะไปที่จุดๆเดียวกับเราดังนั้นแล้ว ตัวเราในตอนนี้นะมองเห็นแล้วจากนั้นภาพมาตัดมาหาคุนิอามิอีกครั้งคุนิอามิตอนนี้นะก็สามารถเลี้ยงฝ่ามาได้อีกคนหนึ่งนิโกะตอนนี้นะก็กำลังวิเคราะห์การทำประตูในลูกนี้นะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่าหมอนี่นะสามารถยิงได้2เท้าตัวของคุนิอามิในตอนนี้นะมีกำลังเท้าที่แข็งแรงขึ้นและก็ต้องพยายามในการยิงลูกระยะกลางด้วยตัวเองแน่เพราะฉะนั้นแล้วจะมีแค่จังหวะนั้นที่ตัวเรานะต้องแย่งบอลขณะที่ตอนนี้นิโก้เนี่ยกำลังพุ่งไปแย่งลูกจากคุนิอามิอิซึงิตอนนี้เนี่ยก็ได้พุ่งมาเช่นกันแน่นอนนะฮะว่าในตอนนี้2คนนี้เนี่ยกำลังเห็นภาพเดียวกันจากนั้นนิโก้เนี่ยก็ได้คิดในใจ โอกาสที่เราสามารถแย่งลูกจากคุนิอามิมาได้เลยคือ 50-50 เท่านั้นซึ่งเมื่อสิ้นการวิเคราะห์นั้นอยู่ๆไลจีเนี่ยก็ได้โผล่มาขวางไงนิโก้ทำให้ตอนนี้ตัวของนิโก้เนี่ยถึงกับเหวอมากนี่แกอะไรวะจากนั้นเสียงของโฆษกเนี่ยก็ได้พูดออกมามาแล้วครับผมการมาถึงของดูเอลคิงเรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวมาของผู้ที่แปลกหน้าแปลกตาจริงๆครับและเหมือนตอนนี้ตัวของไลจีเนี่ยกำลังพยายามในการขวางนิโก้ทำให้ตอนนี้ตัวของนิโก้เนี่ยก็ได้คิดในใจว่าเอ้ยไอหมอนี่โผล่มาจากไหนมันรู้งั้นเหรอว่าเราเนี่ยจะไปไหนนะขณะที่ตัวของนิโก้เนี่ยกำลังถูกไลจีขวางอิซึงิเนี่ยก็สามารถแย่งลูกจากคนนี้มีมาได้มุมมองใหม่ที่นายได้เห็นนะเหมือนกำลังทำตัวนายมึนเล็กน้อยซึ่งเมื่ออิซึงิสามารถแย่งลูกมาได้อิซึงิเนี่ยก็ได้คิดในใจนิโก้ เมตาวิชั่นของนายเนี่ยไม่สมบูรณ์เพราะตอนนี้สิ่งที่นายกำลังทำอยู่เลยคือการโฟกัสที่จุดจุดหนึ่งแล้วก็ทำนายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตและจุดที่ตัวนายได้คำนวณในการแข่งครั้งนี้เลยคือตัวของเราแล้วก็จุดของฟุตบอลเพราะฉะนั้นแล้วตัวนายนะจึงไม่ได้คำนึงถึงไลจิที่ได้พุ่งมาจากข้างหลังนายซึ่งพอได้เห็นแบบนั้นแล้ววินาทีนั้นจึงได้พยายามในการพุ่งตัวเพื่อให้จุดโฟกัสของนายนะแคบลงทำให้ไลจินะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและก็ยังอยู่ในจุดบอดที่ตัวนายไม่สามารถมองเห็นได้อีกด้วยรวมถึงจุดที่ไลจิได้พุ่งมานะคือข้างหลังเพราะฉะนั้นแล้วตัวนายนะจึงไม่เห็นไลจิ สิ่งที่เมตาวิชั่นนายมีนะไม่ใช่การหมุนคอในการมอง แต่เป็นการใช้ศาสตร์สายตาในการหาจุดโฟกัสเท่านั้น ที่ต้องยอมรับเลยคือตัวนายในตอนนี้นะพัฒนาขึ้นมาได้ แต่ไงซะตัวนายเนี่ยก็ยังคงล้มเหลวในสถานการณ์อย่างนี้นิโกะวิธีการที่ตัวนายได้ใช้ การสาดสายตาด้วยดวงตาของนาย การใช้สมองและการป้อนข้อมูล สิ่งนั้นนะเป็นสองรองจากฉัน ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นตัวของไลจีเนี่ยก็ได้พูดออกมา โถ่เว้ย แกนี่มันแย่งช็อตเด็ดฉันไปนั่นเนี่ย แต่เหมือนตัวของอิสงิเนี่ยจะไม่ได้สนใจไลจีเลย อิสงิเนี่ยก็กำลังพยายามในการวิเคราะห์เกมในการฝ่าลูกไปข้างหน้า ตอนนี้กองหลังเหลือแค่2คน ตัวเราในตอนนี้นะสามารถทำได้แน่ จากนั้นเสียงของคุโรนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ทางนี้อิสงิอิสงิเนี่ยก็ได้ตอบกลับพร้อมกับส่งลูกหาคุโรนะอ่ะมาลุยกัน จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็พยายามในการต่อบอล1-2 จนสามารถผ่านอาริวจูเบมาได้ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยคือโอกาสในการทำประตู แต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่อิสงิเนี่ยกำลังยิงประตู วินาทีนั้นนะฮะไอคูเนี่ยก็ได้โผล่มาขวางไงไอสิ่งนี้งั้นเหรอที่เรียกว่าเมตาวิชั่นนะฮะไอความสามารถเหนือมนุษย์ที่ใช้ในการมองทั้งสนามนะสิ่งคำพูดของไอคูตัวของเพศเนี่ยตกใจมาก บ้านะไอคูงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีทางที่หมอนี่จะคำนวณการเคลื่อนที่ของเราได้ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วหมอนี่เนี่ยโผล่มายังไง จุดที่หมอนี่ได้โผล่มาคือจุดในการขวางการยิงเรา อย่าบอกนะว่าหมอนี่เนี่ยก็มีเมตาวิชั่นนะจากนั้นเสียงของไอคูเนี่ยก็ได้พูดต่อ ให้ฉันสนุกด้วยคนสิไอเกมหมากรุกชั้นสูงแบบนี้นะตัวของพระเอกตอนนี้ที่ได้ฟังนะฮะถึงกับกัดฟัน และพระเอกเนี่ยก็ได้คิดในใจ หุบปากไปซะ มันยังไม่จบซะหน่อย ตัวเราเนี่ยยังมีอาวุธที่สองของเราอยู่ นั่นก็คือการยิงไม่จับด้วยเท้าซ้าย แต่แล้วในขณะที่ตัวของพระเอกเนี่ยกำลังง้างเท้าซ้ายในการยิง วินาทีนั้นไอคูก็ได้พูดออกมา การใช้การยิงไม่จับด้วยเท้าซ้ายของนายงั้นเหรอ แต่ว่าโอกาสที่ตัวนายจะยิงเข้าเลยคือ 40% ถูกไหมล่ะ ไอการทำแบบนั้นมันคือการบัฟไม่ใช่หรือไง แต่ว่าพอได้อยู่ต่อหน้าฉัน คงต้องบอกแล้วว่ายังไงมันก็ไม่มีทางได้ผล สิ่งของผู้นั้นตัวของไอคูนะฮะก็ได้วิ่งมาประชิดตัวของพระเอกทำให้ตอนนี้พระเอกเนี่ยถึงก็ตกใจ บ้านะหมอนี่ มองทะลุความสามารถของเราหมดเลยงั้นเหรอ ถ้าการยิงโดยไม่จับของเราเนี่ยจะได้ผลก็ต่อเมื่อได้มีการทิ้งระยะกับอีกฝ่าย มุมในการยิงเนี่ยต้องถูกจุดของประตู แต่ว่าจุดที่หมอนี่ได้พุ่งมาเนี่ยคือระยะและมุมมองของการยิงด้วยเท้าซ้าย ง่ายๆเลยคือในตอนนี้หมอนี่นะมองเห็นจุดอ่อนของเรา แล้วก็กำลังปิดจุดในการยิงของเรา เวนเลยตัวเราในตอนนี้นะพลาดแล้วแม้แต่ตัวของไอคุก็ยังพัฒนาขึ้นงั้นเหรอ แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของยูกิเนี่ยก็ได้พูดออกมา อิสงิทางนี้กำลังว่างอยู่ สิ้นคำพูดนั้นตัวของเพลงเนี่ยก็ได้หันไป และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อค 219 ก็ได้จบลงไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ